พี่น้องประชาชนที่รักและเคารพครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ กองสี่ เราจะพูดถึงกองสี่ขาดไม่ได้คดีนิชาพัฒน์กองสี่สร้างปัญหาผมก็จะมีการดำเนินคดีเช่นเดียวกันกับกองสี่นะครับไม่ใช่ไม่ดำเนินคดีนะครับเรื่องนิชาพัฒน์มีการดำเนินคดีแน่นอนฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับกองกำกับการสี่ รับผิดชอบในการตรวจสอบ นะครับบริษัทนอมินี มีการเรียกเก็บเงินโดยการไปส่องส่องนะครับบริษัทนอมินี ของชาวต่างชาติแล้วก็ใช้หมายเรียกให้มาพบที่ กองกำกับการสี่ปส เมื่อพบแล้ว ก็จะมีการเรียกมาคุยว่า จะให้สืบต่อไหม ว่าคุณใช้นอมินีในการเปิดบริษัทหรือไม่ นะครับมีการร้องเรียนมาจากจังหวัดภูเก็ตโดยเฉพาะชาวรัสเซีย ชาวจีน ที่ถูกกองกำกับการสี่เรียกรับสินบนที่จังหวัดภูเก็ตโดยเปิดบริษัทนอมินีจำนวนมากนะครับ ถ้ามีเส้นสายโทรมาขอราคาบริษัทละ ห้าหมื่น บาท แต่ถ้าไม่มีเส้นสายนะครับ ราคามิตรภาพ อย่างน้อยหลักแสนครับพี่น้องประชาชนครับ แล้วก็ไม่มีการสืบต่อไม่มีการดำเนินคดีบริษัทนอมินีต่างๆบริษัทนอมินีพวกนี้ จึงไปตั้งนิติบุคคลทำการหลอกลวงพี่น้องประชาชนเกี่ยวข้องกับการหลอกลวง call center romance scam หรือเอาไปเปิดเว็บพนันออนไลน์หรือเปิด ในการหลอกลวงพี่น้องประชาชนทุกชนิดฉ้อโกงต่างๆก็เพราะใช้บริษัทนอมินี อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าบริษัทนอมินีพวกนี้ การโอนเงิน เมื่อเป็นนิติบุคคล ไม่ต้องสแกนใบหน้า แบงก์ชาติยกเว้นถ้าเป็นนิติบุคคลไม่ต้องมีการสแกนใบหน้าในการโอนเงินของกรรมการผู้จัดการดังนั้นจึงไปจ้าง ชาวสวนชาวไร่หรือจ้างคน มิจฉาชีพมาเปิดบริษัทนอมินี ทั่วประเทศ มีการตรวจพบที่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์มีการตรวจพบที่โรงพักต่างๆทั่วประเทศพบว่าคนร้ายในการหลอกลวงคอลเซ็นเตอร์หรือในการหลอกลวงพี่น้องประชาชนสังคมออนไลน์ผ่านออนไลน์มีการเปิดเป็นรูปแบบนิติบุคคลจำนวนมากทั่วประเทศ กระทรวงพาณิชย์ดีใจที่มีการเปิดธุรกิจบริษัทต่างๆทั่วประเทศหารู้ไหมว่าการที่เปิดช่องโหว่ให้กับบุคคลที่ให้ฝ่ายบัญชีหรือบริษัทรับจ้างเปิดนิติบุคคลหรือเปิดบริษัทมายื่นที่กระทรวงพาณิชย์กรมพัฒนาธุรกิจการค้าในการเปิดบริษัทนอมินีและนำไปหลอกลวงเพราะว่ากรรมการผู้จัดการบริษัทไม่ได้มีการเปิดบริษัทจริงมีการขายบัญชี เมื่อไปเปิดบัญชีธนาคารของนิติบุคคลหรือเปิดบัญชีของบริษัทก็จะมีการขายสมุดบัญชีพร้อมกับ เอ ที เอ็ม แล้วก็สมัคร การโอนระบบมือถือให้ด้วย กระทรวงพาณิชย์หรือกรมธุรกิจ กรมพัฒนาธุรกิจไม่เคยไปตรวจสอบบริษัทนอมินีพวกนี้เลยจึงทำให้พวกนี้มีการหลอกลวงผ่านนิติบุคคลจำนวนมากการทำงานของชุดตำรวจในการที่จะมีการดำเนินคดีกับขบวนการเหล่านี้ทำได้ยากมากเพราะว่าจะต้องไปยื่นขอเอกสารจากกระทรวงพาณิชย์ พี่น้องประชาชนครับ นี่คือปัญหาและอุปสรรคของประเทศไทยทำไมคอลเซ็นเตอร์ถึงปราบปรามไม่ได้ทำไม romance scam ถึงปราบปรามไม่ได้ทำไมฉ้อโกงออนไลน์ถึงปราบปรามไม่ได้ยุค รองผบตรนะครับตาย ตอนสมัยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์วิมลนะครับถูกย้ายไปสำนักนายกเป็นเวลาหลายเดือน รองตาย นะครับเป็นรักษาราชการรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ไม่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องพนันออนไลน์ได้หรือไม่สามารถแก้ไขเรื่อง คดีออนไลน์ได้นะครับมาจนถึงทุกวันนี้ ตอนเวลาที่มีการรักษาการมาหลายเดือน คดีค้างเก่าของเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ก็ดีหรือถูกหลอกลวงคอลเซ็นเตอร์ก็ดีหรือถูกหลอกลวงฉ้อโกงต่างๆก็ดี ล้านกว่าคดีพี่น้องประชาชนครับ ค้างอยู่ที่ทุกกองบัญชาการค้างอยู่ที่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ปสปสปททุกกองบัญชาการค้างอยู่กว่าล้านล้านกว่าคดีสร้างความเสียหายไม่ต่ำกว่าแสนล้านบาทพี่น้องประชาชนครับ เพราะอะไรครับเพราะนี่ไงครับว่าผลงานของปสนะครับที่มีการดูแลบริษัทนิติบุคคลกับเอาไปเรียกรับสินบนในการหาเงินเพื่อนของผม นะครับสามารถมาเป็นพยานได้สามารถเอาชื่อบริษัทที่ถูกกองกับการสี่เรียกเก็บเงินได้นะครับเรียกกันในฐานะที่ว่า เพื่อนสู่เพื่อนห้าหมื่นบาท ถ้าไม่มีตั๋วฝากไประดับหลักแสนขึ้นครับพี่น้องประชาชนครับนะ เท่านั้นยังไม่พอนะ ทุกกองบัญชาการ ตอนนี้เราต้องยกเว้นกองหนึ่งนะครับเพราะกองหนึ่งตอนนี้ ตั้งแต่ผมจับได้ เรื่องของ การเคลียร์คดีนะครับการเคลียร์คดีโดยการเปลี่ยนตัวผู้ต้องหา ทำให้กองหนึ่งของปสนะครับ ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ นะ ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะ แต่หลังจากที่ <coughs> สารวัตรชัยพิพัฒน์ ย้ายมาอยู่กองหนึ่ง ก็ไปเก็บเงินที่ห้างเซียร์รังสิตพี่น้องประชาชนครับ นะ อันนี้กองหนึ่งก็เลิกก็มีหน้าเสือ ชื่อสารวัตรชัยพิพัฒน์ ไปเก็บเงินที่กองกับการหนึ่งปอสนะที่เซียร์รังสิต ถึงบอกพี่น้องประชาชนว่า ถ้าผมยอม เดี๋ยวก็หาว่าผมไปรับเงินรับทองตำรวจอีกเดี๋ยวก็หาผมไปรับเงินพวกชาลีพวก ขบวนการฟอกเงินข้ามชาติอีก ดังนั้นเนี่ยนะครับ ผมยืนยันนะครับว่า ผมได้บอกตัวแทนของ ท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง แล้วก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางว่า ผมขออนุญาตดำเนินคดีกับ หน้าเสือของปสรวมทั้งผู้การปสรวมทั้งรองจั๊วเป็นรองผู้กำกับสอบสวนรวมทั้งรายชื่อสารวัตรต่างๆที่พัวพันกับการเรียกรับสินบน ในการดำเนินคดีอาญาทุกคน แล้วก็ขอให้มีการย้ายรองจั๊ว กับดาบอ้วน นะครับ ออกจาก กองกำกับการปส ทันที นะครับทันทีนะเพราะว่าถ้าไม่ย้ายสองคนนี้ ผู้กำกับเอผู้กำกับพุทธิเดชผู้กำกับพือ บอกว่าไม่สามารถควบคุมดาบอ้วนกับ รองจั่วได้เนื่องจากว่าอยู่ในความดูแลของรุ่นห้าสิบ ผมก็ต้องฝากถึงท่านผู้บัญชาการจิรภพภูริเดชว่า อันนี้คือ ผู้การภูริเดชบุญกระพือได้มีการพูดคุยกับผู้ใหญ่ในกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางว่า เขาเนี่ย ไม่ได้ให้ไปเก็บ แต่รองจั๊วกับดาบอ้วน ไม่ฟังเขา พันตำรวจโท กับดาบ ใหญ่กว่าพลตำรวจตรีในปส กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจพี่น้องประชาชนครับสังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง แล้วผมถามพี่ก้องจิรภพภูริเดชว่า จะให้พันตำรวจโทหรือดาบอ้วนหรือรองจั๊วเนี่ยใหญ่กว่าพลตำรวจตรีภูริเดชบุญกระพือได้ยังไงครับ เมื่อพลตำรวจตรีภูริเดชบุญกระพือไปบอกผู้ใหญ่ในกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางว่า ไม่สามารถควบคุมไอ้สองตัวนี้ได้ นะผมไม่เรียกมันเป็นคนเพราะผมเรียกมันเป็นไอ้ตัว เพราะว่ามันเป็นคนเก็บเงินรีดนาทาเลนผู้ประกอบการทั่วประเทศโดยให้มีเครือข่ายชปหนึ่งชุดปฏิบัติการหนึ่งนะ นะครับ เนี่ยชุดปฏิบัติการสองชุดปฏิบัติการสามชุดปฏิบัติการสี่พวกนี้จะแบ่งหน้าที่กันทำถ้าเราปล่อยให้ขบวนการเหล่านี้ ยังยั่งยืนอยู่ในกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง จะมีพี่น้องประชาชนทั่วประเทศผู้ประกอบการทั่วประเทศ ถูกรีดเงินไม่รู้จักจบจากสิ้น พี่น้องประชาชนครับ บริษัทแลกเงิน ถูกต้องตามกฎหมาย ต้องนำเงินมาให้กองกับการห้า เดือนละห้าหมื่นบาท เป็นเงินสดนะครับพี่น้องประชาชน เป็นเงินสดนะครับนำมาให้กองกับการห้าของปส ซุปเปอร์ริชสีต่างๆต้องนำเงินมาให้ กองกับการห้าเดือนละห้าหมื่นทุกซุปเปอร์ริชในประเทศไทย เท่านั้นยังไม่พอ ผมถามว่า กองกำกับการห้ามีการจ่ายเบี้ยเลี้ยงให้กับรองผู้กำกับเดือนละสามหมื่นจ่ายให้กับสารวัตร เอาเงินมาจากไหนกันครับ ถามว่าท่านผู้กำกับเป็นคนดี ผมรู้ว่าท่านผู้กำกับกองห้าเป็นคนดีแหละนะครับเป็นคนสุภาพเรียบร้อยอ่อนโยนถามผู้กำกับกองห้าว่า ท่านเพิ่งย้ายมาไม่นานนะ ท่านเอาเงินที่ไหนให้กับลูกน้อง รองผู้กำกับเดือนละสามหมื่นครับ เดือนละสามหมื่นเอามาจากไหนและจ่ายให้สารวัตรด้วยมีเบี้ยเลี้ยงด้วย เงินนี้ท่านได้แต่ใดมา เงินนี้ท่านได้แต่ใดมานะครับ ผมอยากจะบอกว่า ทำไมผมถึงเจาะปส เพราะปสพี่น้องประชาชนครับ จับพี่น้องประชาชนผู้ประกอบการค้ารายย่อย ไม่มีความเมตตากรุณา เพราะไอ้จั๊วกับไอ้อ้วนมันติดการพนัน มันเอาเงินที่ได้จากการเก็บสวยไปเล่นการพนันอีกทอดหนึ่ง ผมจึงบอกว่าความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ อยู่ไอ้อ้วนกับไอ้จั๊วสองตัว สร้างความชิบหาย เสียหายให้กับวงการตำรวจ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางมาสิบปีแล้วพี่น้องประชาชนไอ้จั๊วอยู่ปสมาสิบปีสมัยปิยพันธ์ปิงเมืองเป็นผู้การปส มาถึงทุกวันนี้มันเป็นหน้าเสือใหญ่ของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางของปส เราจะปล่อยไอ้จั๊ว อยู่อีกปีที่สิบเอ็ดเลยครับพี่น้องประชาชนเราจะปล่อยให้อ้วน เหิมเกิม นะ อยู่ถึงทุกวันนี้แหละครับดาบตำรวจพลตำรวจใหญ่กว่าพลตำรวจตรี พันตำรวจโทใหญ่กว่าพลตำรวจตรีจะให้สอบสวนกลางเป็นแบบนี้แหละครับสอบสวนกลางเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชน ไม่ใช่ เป็นที่พึ่งของไอ้จั๊วเป็นที่พึ่งของไอ้อ้วน มีคนบอกว่าเดี๋ยว จะมีการฟ้องร้องอัจฉริยะ ผมท้าเลย ท้ามาฟ้องผมได้เลยทั้งไอ้อ้วนทั้งไอ้จั๊วเลย นะ ไม่ว่าใครก็ตามในปสฟ้องผมได้ที่ผมเอ่ยชื่อเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาพยานมาผมจะเอาสลิปมา และอยากจะดูว่า ผมจะทำยิ่งกว่าตั้มเลย ผมจะเดินสายแฉ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางทุกกองบัญชาการเลยทีนี้ทุกหน่วยเลย ไม่ใช่เฉพาะปส ถ้าฟ้องผม คนใดคนหนึ่งฟ้องผมมา ฟ้องมาได้เลยแต่ผมจะเดินสายแฉทุกหน่วยงานของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง